สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง มาเด้อจ้าตำหัวโคลาบี้เนาะก็มะม่วงหน่อยนึงแล้วก็ใส่กระเทียมดองหอมดองอะไรนี่แหละจ้ะกระเทียมดองนั่นแหละค่ะ ใส่มะเขือเทศนะธรรมดาบ่ใส่ปลาร้าเด้อจ้ะเด้อ เอาแบบธรรมดาใส่มะนาวลงไป แล้วก็มีอัน ผักขมนะคะผักขมลวกแล้วก็สะระแหน่ บรอกโคลีลวกเนาะค่ะพอค่ะกรอบๆแล้วก็เส้นขนมจีนผสมกับอันวุ้นเส้นเนาะค่ะ เพราะว่าเส้นขนมจีนแห้งมาก่อนนะเอา1ออยกว่าตอนนี้3 ยูโรจ้ะแพงขนาด แพงจนบ่อยากจะซื้อกินแล้วจ้ะเพื่อนมันแพงเกินเอาวุ้นเส้นแทนเนาะค่ะ อันไหนเรากินได้ก็กินวุ้นเส้นมันก็เส้นเหมือนกันเนาะค่ะเพื่อนๆมาเด้อจ้ะเพื่อนๆ FC ทางฝั่งไทยฝั่งลาวเนาะค่ะทุกๆประเทศเนาะค่ะเพื่อน FC เก่าใหม่เด้อค่ะเด้อมาค่ะ ถ้าไปตอบช้าก็อย่าว่ากันเด้อจ้ะเด้อเพื่อนๆ มาจ้ะมาสู่มากินไปด้วยกันจ้ะ บ่เห็นหน้าเราจ้ะวันนี้ ซักผ่อนซักผ้า ชุดมันเปียกก็เลยบ่อยากเปลี่ยนเนาะ เปียกด้วยแล้วก็ไม่สุภาพด้วยจ้ะอยู่บ้านชุดอยู่บ้านธรรมดาจ้ะ ชุดอยู่บ้านชุดเที่ยวชุดนอน คนละอย่างเนาะค่ะ บางคนก็ว่าชุดเที่ยวชุดนอนชุดกินชุดเดียวกันบัดนี้ บรอกโคลีลวกบ่โดน มาเด้อจ้ะกิน ตำหัวโคราบี แซ่บๆผักลวกกับสาวไทยด้วยกันจ้ะ ใส่กระเทียมกลีบเล็กๆหัวเดียว กินแล้วก็เหม็นปากแต่ว่าก็ต้องกินเนาะ เอา กินผักดีที่สุด กินเนื้อกินอะไรก็มีแต่เชื้อโรค กินแบบสุกดีที่สุด มาเด้อจ้ะ กินผักเนี่ยดีที่สุดจ้ะ ถึงผักไม่ปลูกเองก็ เราก็มาล้างน้ำส้มสายชู ล้างเกลือ ล้างอะไร แล้วก็ไปต้มเนาะค่ะ ต้มน้ำทิ้ง พอสะดุ้งสะดุ้งเราก็เอามากินเนาะ ประมาณนั้น ถ้าผักปลูกเองปลอดสาร มันก็ดีจ้ะ เนาะ กินบ่หมดดอกเด้อจ้ะ กินหลังบ้านต่อ <coughs> คลิปนี้ก็มาทักทายวันอาทิตย์เนาะค่ะ ผักขม ป๊อปอาย <laughs> ดูคลิปวิดีโอน้องชายเมื่อไรก็น้ำตาไหลออกมาเพื่อนๆ โอเคค่ะเพื่อน ขอคลิปนี้ปิดวิดีโอไว้เท่านี้เนาะค่ะเนาะ ขอให้ทุกคนมีความสุขค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามารับชม เข้ามากดไลค์กดแชร์ให้สาวไทยนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ